ไม่สามารถใช้ได้กับเสื้อผ้าที่ซักด้วยน้ำไม่ได้ กรุณาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญการซักแห้ง ตรวจสอบสัญลักษณ์บนป้ายเสื้อและเริ่มขั้นตอนการซักได้ รูดซิปและติดกระดุมเสื้อ ก่อนอื่นให้ซักเสื้อผ้าให้สะอาด ห้ามใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม หลังจากซักเสร็จแล้วให้นำเสื้อผ้าออกจากถังซัก ปรับโหมดเป็นตั้งค่าโปรแกรมเอง ตั้งค่าการซัก ห้าถึงเจ็ด นาทีปั่นหมาด ห้า นาที โดยไม่ต้องล้าง หยิบน้ำออกจากเสื้อผ้าที่ยังเปียกด้วยมือ ตั้งค่าปริมาณน้ำที่ ยี่สิบ ลิตร กดปุ่มเริ่มทำงาน เมื่อเครื่องซักผ้าหยุดปล่อยน้ำ ให้กดปุ่มหยุดทำงาน เติมน้ำยาลงไปในเครื่องซักผ้า ปริมาณน้ำเท่ากับ ยี่สิบ ลิตร ให้ใส่น้ำยา สองร้อย มิลลิลิตร ใส่น้ำยา สองร้อย มิลลิลิตร โดยใช้มาตราส่วนบนภาชนะสำหรับตวง กับปริมาณระดับน้ำขนาดของเสื้อผ้าและน้ำยาให้เหมาะสม นำเสื้อที่ต้องการใส่ลงในถังและกดเสื้อลงไปเพื่อให้ดูดซับน้ำ ใช้เวลาซัก ห้าถึงเจ็ด นาที หากมีรอยคราบใดๆให้ใช้ผ้าขนหนูซับเบาๆ ตากในที่ร่ม น้ำยานี้ผ่านกรรมวิธีทางความร้อน ช่วยเพิ่มการกันน้ำ หลังจากตากให้แห้งตามธรรมชาติให้ใช้ไดร์เป่าทั่วทั้งชุด หรืออบด้วยเครื่องอบผ้าประมาณ สิบ นาที โปรดระวังเสื้อผ้าบางชนิดนั้นห้ามใช้กับเครื่องอบผ้า กันน้ำได้อย่างดีเยี่ยม คุณสามารถเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนระหว่างก่อนทำและหลังทำ เสื้อผ้าที่ผ่านการชุบด้วยน้ำยานี้จะช่วยเพิ่มการกันน้ำได้ ความเปียกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วอเตอร์ การ์ดคัดสรรโดยมืออาชีพ แนะนำให้ใช้สำหรับครอบครัวของคุณ